ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี วิสัยทัศน์ ประเทศมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มี 6 ยุทธศาสตร์ 1. ด้านความมั่นคง 2. สร้างความสามารถในการแข่งขัน 3. พัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ 4. สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม 5. สร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 6. ปรับสมดุลและการพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ แผนการศึกษาแห่งชาติ วิสัยทัศน์ คนไทยทุกคนได้รับการศึกษาและเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ 21 มี 6 ยุทธศาสตร์ 1. การจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของสังคมและประเทศชาติ 2. การผลิตและพัฒนากำลังคน การวิจัย และนวัตกรรม เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ 3. การพัฒนาศักยภาพคนทุกช่วงวัย และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ 4. การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา 5. การจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 6. การพัฒนาประสิทธิภาพของระบบบริหารจัดการศึกษา เป้าหมาย การเข้าถึงการศึกษา Access ความเท่าเทียม Equity คุณภาพ Quality ประสิทธิภาพ Efficiency ตอบโจทย์บริบทการเปลี่ยนแปลง Relevancy ผลลัพธ์สุดท้าย ประเทศไทยก้าวข้าม Middle Income Trap เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณธรรม มุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เด็กไทยมี 3 RS 8 CS ระดับการปฏิบัติที่คาดหวังตามตำแหน่งและวิทยฐานะ ตำแหน่งที่ไม่มีวิทยฐานะ ปรับประยุกต์ วิทยฐานะชำนาญการ แก้ไขปัญหา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ริเริ่มพัฒนา วิทยฐานะเชี่ยวชาญ คิดค้นและปรับเปลี่ยน วิทยฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ สร้างการเปลี่ยนแปลง คำและความหมายของคำที่ใช้ในการวางแผนยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ Vision สิ่งที่อยากให้หน่วยงานเป็นในอีก 3-5 ปีข้างหน้า พันธกิจ Mission กรอบขอบเขตการดำเนินงานของหน่วยงาน ประเด็นยุทธศาสตร์ Strategic Issue ประเด็นหลักที่ต้องคำนึงถึง ต้องพัฒนา ต้องมุ่งเน้น เป้าประสงค์ Goal อะไรคือสิ่งที่หน่วยงานอยากจะบรรลุ ตัวชี้วัด Key Performance Indicator สิ่งที่จะเป็นตัวบอกว่าหน่วยงานสามารถบรรลุเป้าประสงค์หรือไม่ เป้าหมาย Target ตัวเลขหรือค่าของตัวชี้วัดที่จะต้องไปให้ถึง กลยุทธ์ Strategy สิ่งที่หน่วยงานจะทำเพื่อให้บรรลุเป้าประสงค์ รู้ไหม ปพ 1 ถึง 9 คืออะไร ใช้ทำอะไรบ้าง ปพ 1 ระเบียนแสดงผลการเรียน ปพ 2 หลักฐานแสดงวุฒิการศึกษา หรือใบประกาศนียบัตร ปพ 3 แบบรายงานผู้สำเร็จการศึกษา ปพ 4 แบบแสดงผลการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ปพ 5 แบบแสดงผลการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ปพ 6 แบบรายงานผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรายบุคคล ปพ 7 ใบรับรองผลการศึกษา ปพ 8 ระเบียนสะสม ปพ 9 สมุดบันทึกผลการเรียน สมรรถนะทางการบริหาร สมรรถนะหลัก 1. การมุ่งผลสัมฤทธิ์ 2. การบริการที่ดี 3. การพัฒนาตนเอง 4. การทำงานเป็นทีม สมรรถนะประจำสายงาน 1. การวิเคราะห์และการสังเคราะห์ 2. การสื่อสารและการจูงใจ 3. การพัฒนาศักยภาพบุคลากร 4. การมีวิสัยทัศน์ กรณีได้รับโทษทางวินัยมาแล้ว สามารถอุทธรณ์ ผู้อุทธรณ์สังกัดเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับโทษภาคทัณฑ์ ตัดเงินเดือน ลดเงินเดือนจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา อุทธรณ์ภายใน 30 วัน ต่อ อกคสเขตพื้นที่การศึกษา หากได้รับโทษภาคทัณฑ์ ตัดเงินเดือน ลดเงินเดือนจากนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีเจ้าสังกัด เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คำสั่งของผู้บังคับบัญชา ซึ่งสั่งตามมติของ อกคสเขตพื้นที่การศึกษา ภายใน 30 วัน ต่อกคส ซึ่งกคสก็ต้องพิจารณาภายใน 90 วัน กรณีโทษปลดออกไล่ออกจากราชการ ให้อุทธรณ์ภายใน 30 วัน ต่อกคส กคสก็ต้องพิจารณาภายใน 90 วัน ทั้งสองกรณีทั้งวินัยไม่ร้ายแรงและร้ายแรง สามารถเข้าสู่กระบวนการพิจารณามีมติ ผู้อุทธรณ์จะอุทธรณ์ต่อไปไม่ได้ ให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา 53 สั่งหรือปฏิบัติให้เป็นไปตามมติ ถ้าไม่พอใจฟ้องคดีต่อศาลปกครองภายใน 90 วัน กรณีไม่ได้รับโทษทางวินัย การร้องทุกข์ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือมีความคับข้องใจจากการกระทำของผู้บังคับบัญชา และต้องเป็นการกระทำของผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ผอ.สพฐ.ลงมา ผู้ร้องทุกข์ร้องทุกข์ต่ออกคสเขตพื้นที่การศึกษา ทำหนังสือถึงประธานอกคสเขตพื้นที่การศึกษา ส่งไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งทำหน้าที่เลขานุการอกคสเขตพื้นที่การศึกษา ให้อกคสเขตพื้นที่การศึกษาพิจารณาให้เสร็จภายใน 30 วัน เมื่ออกคสเขตพื้นที่การศึกษาพิจารณาแล้ว ให้มีมติดังนี้ 1. ยกคำร้อง 2. เพิกถอนหรือยกเลิกการปฏิบัติ หรือให้ข้อแนะนำที่เห็นสมควร 3. ให้ดำเนินการควรแก่กรณี จากนั้นมติของอกคสเขตพื้นที่การศึกษา ถือว่าเป็นที่สุด ให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา 53 สั่งหรือปฏิบัติให้เป็นไปตามนั้น ถ้าไม่พอใจให้ฟ้องคดีต่อศาลปกครองภายใน 90 วัน